ค็อบบี้ ไมนู เด็กผิวสีที่มีหัวใจสีแดงแห่งแมนเชสเตอร์มาตั้งแต่จำความได้ และณวันนี้คงไม่มีแฟนบอลคนไหนไม่รู้จักเขาอีกแล้วเลยครับ เพราะพ่อหนุ่มมิดฟิลด์วัยกระเตาะรายนี้ฉายแววแล้วฉายแววเล่า ด้วยผลงานในสนามที่มันนิ่งเกินวัย มันดูโตเกินอายุทำได้ดีไปหมดทั้งการครอบครองบอล การควบคุมจังหวะ หรือเลี้ยงกินตัวและยิงประตู ผลงานล่าสุดคือการเป็นฟันเฟืองช่วยให้กับปีศาจแดง ขึ้นเถลิงบัลลังก์แชมป์ในถ้วย FA คัพและค็อบบี้ ไมนู ด้วยวัยเพียง 19 ปี 36 วัน กลายเป็นผู้ทำประตูชาวอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดในรอบชิงชนะเลิศของถ้วย FA คัพนับตั้งแต่จอห์นซิสตันของเวสต์แฮมทำเอาไว้เมื่อปี 1964 เลยครับหมอนี่เล่นได้นิ่งเกินวัย ถ้าเทียบกับนักเตะในตำแหน่งเดียวกันนั้น นอกจากเดแคลนไรท์มันก็ไม่มีใครอีกแล้วที่กำลังทำได้ดีกว่าเขา ไมกาลิชาร์ดอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงกับออกปากชมเลยครับ เขาดูเหมือนกับว่าจะทำอะไรถูกที่ถูกเวลาไปหมด การตัดสินใจในเรื่องของการออกบอลสั้นหรือออกบอลยาว แล้วก็การวิ่งการเคลื่อนที่ของเขาอย่างไม่มีบอลด้วย รอยคีนตำนานระดับขึ้นหิ้งของทีมถึงกับออกโรงชมเช่นเดียวกันครับลิโอเฟอร์ดินานด์บอกว่าเห็นเจ้าหนูคนนี้แล้วทำให้นึกถึงอดีตยอดมิดฟิลด์ชาวดัตช์อย่างคาเรนเซดอฟส่วนทางด้านของแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมแมนยูก็เป็นอีกคนที่ชื่นชมเด็กคนนี้เลยครับ นี่เขาอายุ 18 ปีจริงเหรอเนี่ย การเล่นของเขามันดูเหมือนคนมีประสบการณ์มากที่สุดในสนามเลยทีเดียว นี่เป็นเพียงบางส่วนเลยครับ และหลากหลายคำชมของฟอร์มการเล่น เราสามารถเห็นได้จากทั่วไปในโลกโซเชียลเลยครับ แต่ทว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ เราเลยขออนุญาตนำเสนอให้ได้รับรู้แล้วกันเลยครับ เท้าความกันแบบนี้ครับ ชื่อของค็อบบี้ ไมนูนั้นเป็นที่รู้จักในหมู่แฟนผีท้องถิ่นก็เพราะว่าเขานั้นโดดเด่นมากในทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ทั้งที่เจ้าตัวนั้นแบกอายุเพียง 17 ปีมาลงเล่นเลยครับ ส่วนจุดเริ่มต้นของมิดฟิลด์ที่เพิ่งจะผ่านมาเพียง 18 ฝนรายนี้ เขาเกิดที่เมืองสต็อกพอร์ต ชื่อเต็มของเขาคือค็อบบี้ โบเต็งไมนูครับ แน่นอนว่าจากชื่อแบบนี้แสดงให้เห็นว่าเขามีเชื้อสายแอฟริกันอยู่ในตัวครับโดยคุณพ่อเฟลิกไมนู และแม่ของเขาอาเบนาถือเป็นกลุ่มครอบครัวอพยพชาวกาน่าที่มาอยู่ในอังกฤษตั้งแต่พวกเขายังเด็กเลยครับ ส่วนในเส้นทางของลูกหนังนั้น ไมนูเริ่มเล่นกับทีมเล็กๆอย่างซีเดลและแกสลีย์ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงตั้งแต่อายุ 9 ขวบเลยครับ หลังจากทำผลงานได้ดีและพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ ไมนูได้รับการโปรโมทขึ้นสู่ทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ก่อนจะได้รับโอกาสสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เดือนพฤษภาคมปี 2022 เลยครับ อีกผลงานที่เข้าตาก็คือ เขายังเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมคว้าแชมป์ FA Youth Cup ที่เอาชนะทางด้านของ Forest เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2022 ก็จะได้รับโอกาสอย่างสม่ำเสมอในการขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปีที่แล้ว รวมถึงช่วงปลายฤดูกาลปี 2023 เขาได้รับรางวัลนักฟุตบอลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสร หรือจิมมี่เมอร์ฟี่อวอร์ดซึ่งรางวัลดังกล่าวอดีตตำนานนักเตะของปีศาจแดงที่เคยได้มาแล้วก็คือพอล สโคลและไรอันกิกส่วนนักเตะที่ยังเล่นในปัจจุบันที่เคยได้ก็คือมาคัส แรชฟอร์ดเลยครับ ถ้าเราจะว่ากันถึงอนาคตของค็อบบี้ ไมนูนั้นว่าจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน เราไม่ทราบหรอกครับ เพียงแต่ว่าทุกวันนี้เรามีความสุขเหลือเกินในฐานะของแฟนปีศาจแดง ที่เห็นเด็กคนหนึ่งเติบโตมาจากอะคาเดมี่ตั้งแต่ตัวเล็กๆ จนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และทำผลงานได้ดีขนาดนี้ ล่าสุดเขามีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปลุยยูโร 2024 ด้วยเลยครับ อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจเจ้าหนูคนนี้กันนะครับ